สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Fluke Family ครับนี่คือแมนยู Corner เด็กผีมาคุยกันนะครับอัปเดตข่าวสารเรื่องของตลาดซื้อขายนะครับช่วงนี้ก็จะมีให้อัปเดตกันแบบรายวันเลยนะครับมาท้ายเดอะลีกนะครับตามกันมาตั้งแต่วันที่มีข่าวอ้าวตามกันมาให้สุดครับอัปเดตกันแบบรายวันนะครับจนกว่าจะได้ชูเสื้อกันเนี่ยนะฮะอ่ะก็เดี๋ยวคลิปนี้จะอัปเดตกันนะครับดูเหมือนว่าก็น่าจะใกล้มากๆแล้วนะครับตอนแรกมีข่าวว่าจบยูโรแล้วค่อยว่ากันจากเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวว่าไปได้รับไฟเขียวนะครับได้รับอนุญาตให้มีการพูดคุยในระหว่างแคมป์เลยดังนั้นก็ดูเหมือนว่าก็น่าจะมีโอกาสนะครับสำหรับที่จะได้ปิดดีล คนแรกนะครับในตลาดรอบซัมเมอร์นี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วเดี๋ยวผมข้ามไปดูดีลของแบนเวดด้วยแล้วว่าไปถึงไหนแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะอัปเดตรวมทั้งเล่าสู่กันฟังสำหรับดีลอื่นๆด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเตรียมเฮกันก่อนนะครับคาดว่าไม่น่ามีปัญหานะสำหรับมาไทเดอลิกนะครับตัวนักเตะก็อยากมาด้วยแล้วเดี๋ยวช่วงท้ายเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมอัปเดต โปรแกรมนะครับของตารางในฟุตบอลยูโรรอบ8ทีมสุดท้ายพูดคุย preview กันสั้นๆนิดๆนะครับว่าภาพของรอบ8ทีมเนี่ยมันเห็นออกมาแล้วทุกคนมองยังไงบ้างในช่วงท้ายในสัพเพเหระนะครับเดี๋ยวชวนคุยเรื่องของยูโร 2024 ด้วยนะครับมาคุยกันในแมนยู Corner นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ อ่ะมาครับทุกท่านครับคุยกันในแมนยู Corner นะครับดีลของมาไทเดอลีกนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นการขับเคลื่อนดีลที่แฟนแมนยูบอกว่าหลายคนบอกเอ้ยไม่ได้เห็นดีลในลักษณะแบบนี้มานานแล้วนะครับปกติจะต้องรอนานๆทิศทางข่าวไม่ค่อยมีอะไรแบบนี้นะครับจะคุยกับใครก็โดนโกงราคาโดนโกงราคาก็ต้องไปเอาอะไรแบบนี้นะครับรวมถึงราคาค่าเหนื่อยก็ต้องสูงลิบลิ่วแต่ปรากฏว่าในดีลของเดอลิกเนี่ยในหลายๆหัวข้อที่ผมพูดถึงมันตรงกันข้ามนะครับค่าเหนื่อยของเดอลิกเนี่ยก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงซะด้วย มานะครับ อ้างอิงแบบนี้นะครับผู้สื่อข่าวหลายเจ้าหลายสำนักนะครับเขาก็ให้ความเห็นแล้วก็ให้ข่าวไปในทิศทางเดียวกันนะครับว่า ตอนนี้ก็มีการติดต่อโดยตรงนะครับหลังจากได้มีการติดต่อโดยตรงจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับตัวแทนของมาไทเดอลิกนะครับแล้วก็ตัวของนักเตะเองก็ได้ตกลงให้ไฟเขียวนะครับในการย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนะครับโดยที่ตอนนี้เงื่อนไขส่วนตัวเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาแล้วนะครับเพราะว่าเอเจนต์ของเดลิกก็เจรจาแค่กับแมนยูไนเต็ดเท่านั้นนะครับดังนั้นก็ไม่ได้มีข้อกังวลอะไรนะครับตอนนี้ ก็ขึ้นอยู่กับว่าการเจรจาระหว่าง2สโมสรนะครับระหว่างบาเยิร์นมิวนิกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในเรื่องของโครงสร้างดีลต่างๆเนี่ยมันจะออกมาไปในหน้าตาแบบไหนนะครับโดยที่จุดสำคัญก็คือว่าโอ้โหได้ยินเรื่องนี้แล้วแหมมันปลื้มปริ่มเหลือเกินนะครับ หลังๆแทบไม่เห็นเลยมาไทเดอลิกพร้อมที่จะลดเพดานค่าเหนื่อยของตัวเองลงครับเพื่อที่จะได้ย้ายมาเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับตามข่าวบอกว่าจากเดิมเนี่ยเขารับอยู่ที่15ล้านยูโรต่อปีน่าจะลงมาเหลือไม่เกิน12ล้านยูโรต่อปีครับขณะเดียวกันนะครับเรื่องของระหว่างสโมสรเนี่ยนะครับบาเยิร์นต้องการค่าตัวของเดลิกอยู่ที่50ล้านยูโรนะครับแล้วก็บวก add-on ด้วยนะครับแต่ว่าแมนยูเนี่ยเปิดตัวเลขแรกเปิดมาอยู่ที่40ล้านนะครับซึ่งคาดว่าดีลนี้น่าจะไปจบกันที่45ล้านยูโรบวกกับ add-on นะครับก็เป็นตัวเลขที่ พอคุยกันได้สมน้ำสมเนื้อนะครับ ผู้สื่อข่าวหลายๆคนก็พูดไปในทางเดียวกันอ้างอิงจากเบนจาคอบส์ด้วยนะครับบอกว่าแมนยูกำลังเสนอค่าเหนื่อย12ล้านยูโรต่อปีให้กับมาไทเดลิกนะครับซึ่งเขาก็ยืนยันไปในทางเดียวกันว่าก็จะได้น้อยกว่าที่เดลิกนั้นได้รับอยู่ณขณะนี้กับบาเยิร์นมิวนิกอยู่ที่15ล้านยูโรอ่ะก็ต้องบอกว่าเป็น เรื่องของค่าเหนื่อยนะครับถ้าตีเป็นตัวเลขนะครับมีค่าเหนื่อยบางรายงานบอกว่าเดลิกเนี่ยจากเดิมนะเอาแบบต่อสัปดาห์นะเขาบอกว่า คิดเป็นปอนด์นะอยู่ที่ประมาณ 260,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์กับบาเยิร์นนะครับจะลงมาเหลือราวๆ 180,000 ถึง 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ถือว่าเป็นเรียกว่า ดีลในฝันนะครับดีล กับการที่จะได้เติมแต่งหลังบ้านกันใหม่นะครับแล้วก็ดูไม่ถูกโกงราคามากจนเกินไปนักคุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าพูดถึงมาไทเดลิกนะครับก็แน่นอนว่าก็จะมีข้อกังวลของแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับว่าเจ้าตัวเนี่ยมีปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บที่เรียกว่าอาจจะเจ็บบ่อยนะครับเจ็บยุบยิบเจ็บยุบยิบเจ็บซ้ำเจ็บซ้อนในประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าไปดูในรายละเอียดเนี่ยก็จะเห็นว่าถ้าเอาแบบเจ็บหนักๆเจ็บนานๆเจ็บจนมีผลกระทบเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในฤดูกาลที่แล้วนะครับเจ็บประมาณแถวๆเดือนกว่าเดือนครึ่งอะไรราวๆนี้เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าอันนี้เราอาจจะต้องพยากรณ์กันล่วงหน้าหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้งานหลังบ้านของแมนยูไนเต็ดก็ไม่เหมือนเดิมอันนี้ก็ต้องอวยกันหน่อยนะครับว่าตอนนี้แมนยูเองก็เปลี่ยนทีมงานหลังบ้านกันเยอะนะครับเปลี่ยนทีมงานสตาฟโค้ชใหม่นะครับเปลี่ยนทีมงานหลังบ้านฝ่ายบริหารใหม่รูปแบบการซ้อมหรืออะไรต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วมันออกมาไม่ดีหรือว่าการประเมินของทีมแพทย์อย่างในเคสของมาเลเซียเคสยุคชออะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่มันเคยเกิดขึ้นผมเองส่วนหนึ่งนะอันนี้ความเห็นส่วนตัวผมก็เชื่อว่า ก็น่าจะมีการพูดคุยแล้วก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วก็แก้ไขแล้วนะครับอะไรที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วเป็นปัญหาจากซีซั่นที่แล้วที่โอ้โหเจ็บกันแบบเจ็บตะบี้ตะบันเจ็บบวกกับนักเตะใหม่ที่มีประวัติการเจ็บขึ้นมาจากซีซั่นที่แล้วแล้วเนี่ยจะมีปัญหาแบบนั้นหรือเปล่าผมก็เชื่อว่ามันก็ไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยขึ้นมาอีกแต่ก็ยกเว้นว่ามันเกิดอุบัติเหตุที่เราคาดไม่ถึงจริงๆอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะมาบอกว่าเจ็บยุบยับเจ็บยุบยิบยุบยิบเนี่ยผมว่าก็คงไม่น่า จะเป็นแบบซีซั่นที่แล้วแล้วนะครับเราก็ได้แต่หวังว่าซีซั่นใหม่มันก็น่าจะดีขึ้นนะครับและ ในความเป็นจริงฮะเมื่อเอาดีลของเดอ ลิกนะครับมาเปรียบเทียบกับดีลทั้งหมดในตำแหน่งเซนเตอร์นะครับที่เป็นข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ณขณะนี้คนแรกที่นำโด่งมาก่อนไปใครเพื่อนเลยอย่าง จาราดแบรนด์เวตของเอเวอร์ตันนะครับนั่นก็ค่าตัวสูงลิบลิ่วเลยนะครับที่ก็ยังดีลกันไม่จบสักทีนะครับ 60-70 ล้านเนี่ยขึ้นไปนะครับมันก็เป็นตัวเลขที่สูงเวอร์วังอลังการเกินไปนะครับหรือขยับมาในดีลของชองแคลร์โตดิโบณขณะนี้ทิศทางของข่าวก็เป็นเรื่องของการไปต่อสู้กันในแง่ของตัวบทกฎหมายก็ยังไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยจะได้ย้ายมาจริงหรือไม่นะครับตอนนี้ดีลที่ มันเป็นไปได้แล้วก็สมเหตุสมผลจ่ายสตุ้งสตังกันได้จริงๆมันจึงมาอยู่ที่ มาไทเดลิกนะครับแค่ราวๆสัก40-45 ล้านยูโรถ้าดีลจบกันได้มันก็เป็นตัวเลขที่ คุยกันได้แล้วก็ไม่โดนโขกไม่โดนฟันซะจนเกินไปนักนะครับก็อ่ะเดลิกจริงๆก็แหมจะว่าไปก็มีราคามียี่ห้ออยู่นะก็ไม่ใช่ไก่กานะทุกคนนะครับแม้ว่าในกับทีมชาติเนเธอร์แลนด์เนี่ยเขาจะไม่ได้ถูกเลือกเป็นเซนเตอร์ตัวจริงก็ตามแต่ก็ถือว่าเป็นของดีครับที่จังหวะและก็เงื่อนไขเงื่อนเวลาเนี่ยมันเหมาะสมนะครับในเมื่อตัวนักเตะก็อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกแรกๆในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กของบาเยิร์นมิวนิกในฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วนะครับอ่ะโอเคมาลองกันดูสักตั้งผมว่าน่าจะดีขึ้นนะครับลองนึกภาพว่าอ่ะมีเดลิกยืนหลังนะครับ มีลิซันโดรมาร์ติเนสยืนหลังอ่ะแล้วเดี๋ยวเราดูการประกอบร่างใหม่กันอีกนิดนึงว่าจะเป็นยังไงผมว่าก็น่า จะสวยงามแหละนะครับก็น่าจะดีขึ้นเอาหลังบ้านให้มันเคลียร์ก่อนให้มันจบซะก่อนเนาะนะครับอ่ะก็น่าจะเป็นประมาณอย่างนี้นะอ่ะขยับไปดูเมื่อกี้ผมพูดถึงดีลของแบรนด์เวตถึงไหนแล้วนะครับก็ต้องใช้คำว่า ไม่ถึงไหนเท่าไหร่นะครับแต่ก็เป็นข่าวว่าแมนยูก็ยังไม่ละทิ้งซะทีเดียวนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าได้เดลิกมาก่อนแล้วเนี่ยถ้าจะเอาแบรนด์เวตเพิ่มอย่างที่ผมเล่าไปในคลิปเมื่อวานนะครับคือก็จะต้องปล่อย สองเซนเตอร์อาจจะต้องปล่อยแฮร์รี่แม็กไกวร์ปล่อยลินเดเลิฟออกนะครับหรือคนใดคนหนึ่งอะไรแบบนี้เพื่อให้ได้แบรนด์เวตเข้ามานะครับก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้ ค่าข้อเสนอเนี่ย เอเวอร์ตันต้องการอยู่ที่70 ล้านแต่แมนยูก็คงไปไม่ถึง70 ล้านปอนด์แน่ๆนะครับแต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวต้องดูนะครับว่า ตัวของเอเวอร์ตันเนี่ยจะยอมลดค่าตัวลงมาขนาดไหนอย่างไรเพราะจริงๆแล้วใน หลายๆดีลที่มันเกิดขึ้นนะครับที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของ สถานะทางบัญชีทางการเงินของสโมสรที่มีอาจจะ เรื่องของติดลบสถานะทางการเงินอะไรแบบนี้นะครับตัวเลขมันยังไม่เขียวยังไม่สวยเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะมีการบีบรัดเรื่องของเวลาที่จะต้องทำให้บัญชีมันออกมาดีขึ้นซึ่งจริงๆแล้วแมนยูก็เป็นหนึ่งในทีมเหล่านั้นเหมือนกันนะครับเอเวอร์ตันก็อยู่ในสถานะแบบนั้นเหมือนกันก็ต้องดูว่าจะยอมทางเอเวอร์ตันจะยอมลดลงมาให้อีกหน่อยไหมนะครับเพื่อให้ดีลนี้มันเกิดขึ้นได้จริงเนาะนะครับส่วนโจชัว เซิร์กซีนะครับศูนย์หน้าของโบโลญญาดีกรีทีมชาติเนเธอร์แลนด์เนี่ยนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ค่าฉีกคือ40 ล้านยูโรยังไม่ได้ไปไหนก็ยังเป็นในลักษณะแบบเดิมทอมฮีตันนะครับข่าวที่มีออกมาก็คือจะต่อสัญญาออกไปกับทีมอีก1ปีนะครับในฐานะของผู้รักษาประตูมือ3ของทีมอ่ะประมาณนี้นะครับก็ภาพล่าสุดส่วนชองแคลร์โตดิโบนะครับก็ตอนนี้ ข่าวมันจะไปอยู่ในทิศทางของการที่จะ ได้ขยับไปต่อสู้ในแง่ของตัวบทกฎหมายต่อไปนะครับที่ทางยูเอฟ่านั้นบล็อกยังไม่ให้มีการซื้อขายกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับนีสณขณะนี้นะครับอ่ะนี่คือทั้งหมดที่หยิบมาฝากกันในคลิปนี้นะครับเรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะอ่ะไปกันต่อครับทุกคนครับเรื่องของยูโร 2024 เดินทางมาถึงในรอบ 8 ทีมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใครที่มาแบบโอ้โหไม่ได้หลับไม่ได้นอนเนี่ยก็เดี๋ยวได้พักกันหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยลุยกันต่อเนาะนะครับจากช่วงวันศุกร์นะครับอ่ะรอบ8ทีมเป็นอย่างนี้สายฝั่งซ้ายที่ว่ากันว่าฮาริโหดก็เป็นไปตามคาดไม่ได้มีอะไรพลิกโผนะนะครับสายฝั่งซ้ายสเปนเจอเยอรมันนะครับแล้วก็โปรตุเกสเจอกับฝรั่งเศสสายฝั่งขวาเนเธอร์แลนด์เจอกับตุรกีนะครับแล้วก็อังกฤษเจอกับสวิตเซอร์แลนด์นะครับ สำหรับผมนะครับพูดถึงในรอบ8ทีมสุดท้ายเนี่ยถ้าจะบอกว่าชี้ชัดว่าทีมไหนจะมีโอกาสเป็นเต็งแชมป์ยูโรเนี่ย มันมายากนิดนึงก็คือสเปนดันเจอกับเยอรมันคือใจผมคิดว่าถ้าว่ากันตามฟอร์มความกลมกล่อมความละมุนที่สุดเนี่ยมันดูเหมือนจะเป็นสเปนในมุมมองผมนะแต่ก็มาเจอกับเจ้าภาพเยอรมนีซึ่งมันก็ยังตอบอะไรไม่ได้ครับสเปนก็มีสิทธิ์จะร่วงเพราะเจ้าภาพเยอรมันซึ่งจริงเยอรมันก็มีของดีเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยยังตอบยากฮะว่าสายฝั่งซ้ายจะเป็นสเปนหรือว่าจะเป็นเยอรมันที่เข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะครับส่วนโปรตุเกสกับฝรั่งเศส โปรตุเกส ก็ถือว่าก็มาแบบอาจจะลุ่มๆดอนๆอยู่บ้างนะครับมีเกมที่ดีและก็มีเกมที่ดูหนืดๆตึงๆอะไรแบบนี้นะครับฝรั่งเศส ก็ อาจจะไม่ได้ถึงขั้นว่าเปรี้ยงปร้างขนาดที่คนจะจับตามองแบบโอ้โหว้าวขนาดนั้นแต่ก็มาเรื่อยๆในสไตล์แบบฝรั่งเศสนะก็ตอบยากอีกคู่นี้ก็ตอบยากว่าใครจะผ่านใครนะครับส่วนซ้ายฝั่งขวาที่เนเธอร์แลนด์เล่นกับตุรกีนะครับเนเธอร์แลนด์ก็ดันมา เรียกว่าอะไรดีมาฟอร์มเปรี้ยงจากรอบ 16 นะครับฟอร์มกลับมานะครับส่วนตุรกีนะครับจากเกมที่พวกเขา คว่ำออสเตรียมาก็เล่นสนุกก็ต้องให้เครดิตทั้งออสเตรียแล้วก็ ออสเตรียโอ้โห ทั้งตุรกีแล้วก็ออสเตรียว่าจังหวะวิ่งสู้ฟัดเนี่ยมันมากนะครับส่วนอังกฤษกับสวิตเซอร์แลนด์ตะกุกตะกักกุกกักกุกกักเจอกับสวิสที่ดู น่าจะฟอร์มมาดีกว่าทำฟอร์มมาดีกว่านะครับคว่ำอิตาลีมาได้ก็ไม่ใช่งานง่ายสำหรับอังกฤษนะครับอาจจะ อกหักจากรอบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับอันนี้คือฟุตบอลยูโรก็ตามมาต่อนะครับทรูวิชั่นส์ถ่ายทอดสดให้คุณผู้ชมนั้นได้รับชมกันนะฮะ ทิ้งท้ายนะครับคุณผู้ชมครับเช่นเคยนะครับขอฝากเอาไว้เช่นเคยนะครับกับทริปแดงเดือดของ Fluke Family นะครับที่จับไม้จับมือกับพี่ชัยสรุตนะครับแล้วก็บริษัท BC Journey นะครับพาไปดูเกมแดงเดือดด้วยกันนะครับ30 สิงหาคมถึง 5 กันยายน ไปดูเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับแมนยูเจอลิเวอร์พูลนะครับไป stadium tour นะครับไปช้อปปิ้งบิสเตอร์เอาท์เลทไปเที่ยวชมลอนดอนไปเที่ยวสโตนเฮนจ์ด้วยนะครับในครั้งนี้นะฮะใครสนใจนะครับก็โทรมาสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับที่ 065 158 5165 นะครับ 065 158 5165 นะครับหรือว่าจะแคปหน้าจอไว้ก่อน แล้วก็แอดไลน์มาคุยกันนะครับแคปเอาไว้นะฮะ Y1 Y111 นะครับ Y1 Y111 นะครับก็ พร้อมดูแลทุกคนนะครับไปดูบอลด้วยกันนะครับตอนนี้ค่าทัวร์ค่าทริปนะครับเปิดมาแบบ Early Bird นะครับ 145,000 บาท 145,000 บาทนะครับหลังจาก 15 กรกฎาคม ราคาจะขยับมาเป็น 155,000 บาทนะครับถ้าใครสนใจก็สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้แล้วไปดูบอลด้วยกันนะครับ Fluke Family ใช้สรุป BC Journey พร้อมดูแลกันแบบญาติสนิทมิตรสหายจะมาเป็นครอบครัวจะมาเป็นเดี่ยว จะมาเป็นครอบครัวใหญ่นะครับจะมาเป็นคู่สามีภรรยาจะมาเป็นคู่คุณแฟนได้หมดยินดีต้อนรับทุกคนและมาสนุกด้วยกันนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ